วันนี้เรามีข่าวร้อนๆที่ชวนอมยิ้ม กับความเดือดแบบสายฮาของชายที่ชื่อกันจอมพลังครับ เมื่อเจ้าตัวตัดสินใจนำกองทัพรถดูดซ่วม มุ่งหน้าไปยังแนวชายแดน เรียกเสียงฮือฮากันทั้งโซเชียล จุดเริ่มต้นอยู่ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว มีวัยรุ่นฝั่งเพื่อนบ้านบางส่วนคึกคะนอง โยนมุกท้าทายถึงรถดูดซ่วมของพี่กัน เจ้าตัวเลยจัดให้แบบไม่เสียชื่อจอมพลัง จากเดิมกะจะเอาไปแค่ สิบ คัน ล่าสุดขยับเป็น สิบสี่ คันเรียบร้อย จะให้ถึงอารมณ์กันไปเลย ที่ต้องเล่นใหญ่ก็เพราะก่อนหน้านี้ มีกลุ่มหนึ่งไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทยในพื้นที่ชายแดน พี่กันเลยออกมาแสดงพลังแบบขำๆ แต่ตั้งใจจริงให้กำลังใจทหารไทยและชาวบ้าน อย่างไรก็ดี รถดูดซ่วมทั้ง สิบสี่ คัน ไม่สามารถขับเข้าไปประชิดแนวแดนเป๊ะๆได้ เพราะพื้นที่ค่อนข้างแคบ แต่พี่กันบอกว่าจอดใกล้ๆก็พอ เดี๋ยวพลังงานบางอย่างส่งไปถึงเอง แซวกันสนุกๆตามสไตล์ ตอนนี้ทุกสายตากำลังจับตา ปฏิบัติการรถดูดซ่วมถล่มชายแดน ว่าจะสร้างรอยยิ้ม คลายเครียด และทำให้ทุกฝ่ายผ่อนคลายลงได้มากน้อยแค่ไหน ที่แน่ ๆ คือ กันจอมพลังสร้างปรากฏการณ์ตอบโต้แบบไม่ซ้ำใคร เน้นอารมณ์ comedy ไม่ใช้ความรุนแรง และยังคงยืนบนหลักเคารพกติกา พื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศครับ รอติดตามกันต่อไปว่า บทสรุปของภารกิจสายฮาครั้งนี้จะเป็นอย่างไร แต่วันนี้เรียกได้ว่ารถดูดซ่วมกลายเป็นดาวเด่น ที่ทำเอาโลกออนไลน์คุยกันสนั่น